เคยพูดที่ไหนนะ
เฮ้ย
พูดที่ครั้งแรกพี่โจก็เลยสนใจในตัวน้องเบล ผมก็เลยว่า แล้วคนที่ดูแลน้องอ่ะคืออาจารย์ที่ผมรู้จัก พี่ลองไปคุยกับเขาเองนะผมอยากให้พี่อ่ะจับน้องคนนี้มาทำโปรเจกต์แต่ผมก็ไม่คิดว่าวันมันจะกลายเป็นเบลนิภาดาแกรมมี่โกลด์ในวันนี้
อืม
ครับผมก็เลยรู้สึกภูมิใจ แล้วก็ดีใจกับเบล เป็นเป็นครั้งแรกที่ผมพูดเรื่องนี้ผมไม่เคยพูดที่ไหนเลยปกติผมจะไม่พูดอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ ๆ
ผมก็รู้สึกว่าเราเห็นความฝันของตัวเองก่อนครั้งแรกเห็นความฝันของตัวเองทำไมเราจะหยิบยื่นให้คนอื่นไม่ได้ในวันที่เราประสบความสำเร็จแล้วและน้องเป็นคนที่เหมาะสมกับรางวัลนั้นก็คือการได้เป็นศิลปินในวันนี้ครับการการเวลามันผ่านมาแต่ว่าความรู้สึกความรู้สึกเก่าๆมันก็ยังวนเวียนไปที่เดิมว่าเบลคือนักสู้ตัวจริงสู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อตัวเองแล้วก็วันนี้มี เอฟ ซี ที่อยู่ข้างหลังนะครับเบลไม่ได้เดินมาเดียวดายครับเบลเดินมาระหว่างทางเบลเจอกับครูครูบาอาจารย์อาจารย์แดดพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน
ค่ะ
ที่คอยเคียงข้างเขานะครับและวันที่เขาไปจับเส้นชัยเขายกธงขึ้นอยากจะบอกว่า